สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเมมี่ใน channel Maymee_lovesquishy นะคะ วันนี้จะมาโปรโมทช่อง channel นี้เลย เห็นไหม ก็ นี่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปกด Subscribe Channel นี้ด้วยนะ กดกระดิ่งด้วย ก็อย่าลืมไปร่วมสนุกคลิปนี้เลยค่ะ แจกสกุชชี่แทบวมสุดเลย
วันนี้นะคะเราก็จะมาจัดกิจกรรมนะคะ แต่ต้องยอดถึง 1,000 ซับเท่านั้นนะคะ ก็ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า
นี่ค่ะกติกา
ของกิจกรรมคืออะไร ก็ขอ
ก็จะบอกไอเดียเรียบร้อยเลยนะ นี่เลย
สละสิทธิ์นะคะ
อย่าลืมมาร่วมเล่นกิจกรรมกับคนนี้นะคะ
ก็ขอ
สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะบาย
ตัดออกนะคะ ถ่ายนะคะ ก็คือ